ครับผมครับสวัสดีครับผมกันแมนเกม channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Cosmoteer นะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นเกมแนว sandbox ผจญภัยท่ามกลางอวกาศนะครับผมเราสามารถที่จะทำการ trader กับอาณานิคมในอวกาศได้นะครับผมแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับผมก็จะมีพวกโจรสลัดอวกาศนะครับผมมาบุกทำลายยานของเราแล้วก็ทำการปล้นสะดมนะฮะเกมนี้เราสามารถที่จะออกแบบยานแบบได้ตามใจชอบเลยนะครับผมแล้วก็มีการบริหารจัดการภายในยานนะครับผมพอดีผมไปเจอเกมนี้มานะครับผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากครับผมก็เลยจัดมาให้ชมกันนะครับผมเกมนี้ก็ออกมานานพอสมควรแล้วแหละแต่ว่า <laughs> มันหลงหูหลงตาไปนะครับผมไม่รู้ว่าหลงไปได้ยังไงนะครับผมเกมน่าเล่นขนาดนี้นะฮะก็ช่วงนี้อยากจะเล่นเกมอะไรที่มันสบายๆเนี่ยนะครับผมก็หายไป 2-3 วันนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ไม่สบายเหมือนเดิมครับผมพอดีไข้ขึ้นนะฮะสงสัยจะเข้าสู่วัยทองแล้วครับผมช่วงนี้เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้จะเป็นยังไงเริ่มที่ new game กันเลยโอเคครับผมในเกมก็จะมีโหมดให้เราเลือกเล่นอยู่2โหมดนะครับผมก็คือโหมด Creative นะครับผมกับโหมดผจญภัยโอเคครับผมต่อไปก็เลือกระดับความยากง่ายนะครับผมขอเลือกเอาแบบปานกลางแล้วกันนะครับผมเอาเป็นระดับปานกลางก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็เลือกยานของเรานะครับผมอันนี้คือยานเบื้องต้นนะครับผมแต่ว่าพอเราเล่นไปนะครับผมเราสามารถที่จะเก็บเงินแล้วก็เอามาสร้างยานของเราได้นะครับผมต่อเติมให้เป็นยานที่ใหญ่โตมากขึ้นนะครับผมเอาดีไซน์ไหนดีฮะเอาเป็นดีไซน์นี้ละกันกด Start New Game ไปกันเลย และนี่ก็คือยานอวกาศของเรานะครับผมนี่สังเกตได้เลยว่าตอนนี้นะครับผมเรามีลูกเรืออยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 คนครับผมมีลูกเรืออยู่5คนเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเขาได้บอกเราหรือเปล่าว่าลูกเรือเรามีอยู่กี่คนตอนนี้เราดูได้จากตรงไหนฮะ ชวบอ๋อนี่ไงอ๋อมีอยู่6คนก็ผมก็รวมเราไปด้วยนะครับผมก็จะเป็น6คนนะครับผมนี่เราจะเป็นผู้บังคับยานตรงนี้นะฮะก็คือเกมนี้นะครับผมจุดสำคัญของยานก็คือในส่วนของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ตรงนี้นะฮะแล้วก็ห้องบังคับการนะฮะก็คือกัปตันเรือตายเมื่อไหร่ก็คือแพ้นะครับผมแล้วก็เตาปฏิกรณ์พังเมื่อไหร่ก็คือยานระเบิดนะครับผมมาก่อนอื่นนะครับผมเราออกผจญภัยกันดีกว่าชวบ ไหนดูซิในส่วนนี้ก็จะเป็นอาณานิคมกลางอวกาศนะครับผมเราสามารถที่จะทำการซื้อขาย trader ได้กับตรงนี้นะครับผมส่งสัญญาหน่อยอ๋อนี่ใช่ไหมอาณานิคมนี้ชวบฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลในส่วนนี้เราสามารถที่จะเกณฑ์ลูกเรือเพิ่มได้นะครับผมแต่ว่าต้องใช้เงินทองนะครับผมถามว่าเงินทองได้จากตรงไหนก็ผมได้จากการเก็บทรัพยากรภายในอวกาศนะครับผมแล้วก็เอามาขายที่อาณานิคมอวกาศตรงนี้นะฮะนี่เราสามารถที่จะมาซื้อสิ่งของจากตรงนี้ได้เลยนะเราขาดแคลนอะไรก็ผมแต่ว่าต้องใช้เงินทองทั้งนั้นโอเคก่อนอื่นตอนนี้เรายังไม่มีอะไรนะครับผมเราออกผจญภัยกันดีกว่าปั๊บนี่แล้วก็โอ้โหเห็นไหมครับผมนี่จักรวาลแห่งนี้มันช่างกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน ไหนดูซิพื้นที่ที่เป็นสีดำๆนี่ก็คือพื้นที่ที่เราสำรวจมาแล้วนะครับผมก็เกมนี้จะมีการเปิดแผนที่นะฮะส่วนสีขาวๆนี่ก็คือพื้นที่ที่ตกสำรวจนะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นผมจะขับยานมาตรงด้านนี้แล้วกันอาจจะปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเราไปหาทรัพยากรเอามาขายกันดีกว่าเอ้ยออกเดินทางเดี๋ยวเราไปหาทรัพยากรเฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ซิว่ามันคืออะไรครับผมปั๊บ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 ไหนดูซิปั๊บแล้วเราก็สามารถที่จะเร่งความเร็วได้ด้วยนะครับนี่ปั๊บ โอ๊ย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 อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นพวกสลัดอวกาศปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยหรือว่าเอาเลยดีวะ เอาเลยดีกว่าครับผมอย่าไปกลัวสิใช่ไหมยิงเลยครับยิงเลยครับยิงเลยครับนี่เอาเด้เอาเด้เอาเด้เฮ้ยเรากำหนดให้ยิงตรงปืนมันดีกว่านี่ครับผมนี่ ทำลายปืนมันก่อนทำลายปืนมันก่อนแล้วก็ทำลายนี่ครับตรงนี้ห้องบังคับการ นี่ไอเป็นไงล่ะเอ้ยพลังงานขัดข้องพลังงานขัดข้องนี่นะครับผมลูกเรือเราก็จะทำการนะครับผมหยิบก้อนพลังงานจากตรงนี้เอามาใส่ปืนแล้วก็ทำการต่อสู้กันต่อไป จัดการมันจัดการมันโอเคครับผมยานลำนี้แตกเป็นที่เรียบร้อยครับผมเนื่องจากว่าห้องบังคับการของยานลำนี้นะครับผมเกิดความเสียหายและนี่ก็คือลูกเรือของมันนะฮะเอ้ยพวกแกก็ต้องเล่ร่อนพเนจรไปท่ามกลางอวกาศแล้วก็ออกซิเจนหมดไปสินะเฮ้ยหรือว่าเราจะเก็บได้ปะวะไหนดูดิเราเกณฑ์ลูกเรือเข้ามาได้ปะไม่ได้หรอวะ <laughs> มันน่าจะช่วยลูกเรือมาได้นะแล้วก็มาเป็นลูกเรือของเราครับผมทีนี้เราก็สามารถที่จะนี่ฟาร์มชิ้นส่วนจากยานอวกาศที่แตกมาครับผมแล้วก็จึ๊บนี่ฮะ โอเค ขับยานไปใกล้ครับผมปุ๊บไอ้พวกลูกเรือพวกนี้นะครับผมเราต้องระวังให้ดีนะครับผมถ้าหากว่าเราขับยานไกลจากลูกเรือมากเกินไปนะครับผมมันจะทำให้เกิดการขาดออกซิเจนแล้วลูกเรือของเราก็จะตายนะฮะโอเคนี่เดี๋ยวเรามาเก็บเศษซากยานอวกาศตรงนี้ก่อน ปั๊บนี่ฮะแล้วก็ในยานอวกาศของเรานะครับผมมันก็จะมีในส่วนของนี่ครับผมเป็น storage นะฮะไว้เก็บพวกทรัพยากรต่างๆไอ้ของพวกนี้ก็สามารถที่จะเอาไปขายได้นะครับผมปั๊บปั๊บปั๊บ นี่เป็นไงล่ะโอเค นี่ไปช้อนชัยเก็บมาให้หมดหุยนี่เตาปฏิกรณ์ครับผมไอ้พวกนี้ของดีฮะมันจะมีก้อนยูเรเนียมอยู่นะครับผมไอ้พวกนี้ก็สามารถที่จะมาทำเป็นพลังงานของยานเราได้นะฮะนี่โอเคกดเร่งความเร็วนิดนึง ปั๊บ ต้องระวังให้ดีนะครับผมในขณะที่เราช้อนชัยอยู่นะฮะมันอาจจะมีพวกสลัดอวกาศนะครับผมบุกโจมตียานของเรา ปึ๊บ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 เฮ้เฮ้เฮ้ผมว่าเราอาจจะต้องมีลูกเรือมากกว่านี้ป่ะ ลดระดับความเร็วลงนิดนึงครับผมแล้วก็เก็บให้หมด เอ้ยไหนก่อนนะ อ๋อรู้สึกว่า storage ของมันจะเต็มนะฮะเอ้ยเราสามารถที่จะแต่งยานได้หรือเปล่ากดไปที่โหมดการตกแต่งยานนะครับผมนี่ไง repair all ได้นะครับผมกดตรงนี้เลยชวบ นี่เห็นไหมฮะแล้วเขาก็จะชิ้นส่วนที่เราฟาร์มมาได้นะครับผมเอาไป repair ยานของเรา ในส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ shield นะครับผมเขาเรียกว่าเป็นโล่รังสีนะครับผมซึ่งจะต้องใช้พลังงานจากเตาปฏิกรณ์ตรงนี้นะฮะเห็นไหมมันก็จะมีพนักงานของเรานะครับผมหยิบก้อนพลังงานจากเตาปฏิกรณ์นะครับผมแล้วก็มาเสียบเพิ่มพลังงานตรงนี้นะฮะโอเคพวกเราช่วยๆกันหน่อยนะคือถ้าเราเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้พนักงานนะครับผมในการขนก้อนพลังงานนะครับผมเอาไปใส่ตรงนู้นใส่ตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะลำเลียงด้วยรางตรงนี้ได้เลยนะซึ่งตอนนี้ยังทำไม่ได้นะฮะเดี๋ยวก่อนผมเห็นครับผมโอเคทุกคนเติมพลังงานเรียบร้อยแล้วหรือยังเรียบร้อยแล้วก็ไปละลานชาวบ้านกันดีกว่าเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยอยู่ใกล้ๆครับผมเฮ้ยมันกำลังรบราฆ่าฟันกันอยู่เนี่ยตอนนี้แหละครับผมถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ไปนี่ฮะเฮ้ยสีเขียวเนี่ยจะเป็นพวกเดียวกับเราเว้ยเราต้องไปช่วยครับผม ไป นี่ฮะบุกไปเลยบุกไปเลย ยานของเรายานของเราปึ๊บนี่ บุกไปเลยครับผมปุ๊บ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  รีบไปช่วยเพื่อนของเรา สีเขียวนี่คือพวกเดียวกับเรานะฮะ นี่เรียบร้อย เอ้ยฉันขอละกันนะพวกนี้เอ้ยไอเซซ่าพวกนี้เอ้ยแต่ว่ายานเรามันเต็มนี่หว่าลืมไป อ่ะเก็บได้ไหม อ่ะเก็บเท่าที่เก็บได้แล้วกันนะฮะปึ๊บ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  นี่ โอเคเก็บไปให้หมดเก็บไปให้หมดครับผม เอ้ยผมว่าผมจะไปซื้อพนักงานเพิ่มสักหน่อยนะเนี่ย เอ้ยผมว่าต้องต่อเติมยานหน่อยแล้วก็ต่อในส่วนของ ห้อง storage เนี่ยเพิ่มนะครับผมโอเคไหมกดที่โหมดการสร้างดีกว่าปั๊บผมอยากจะได้ห้อง storage ที่มันใหญ่กว่านี้นะครับผม เดี๋ยวดูสิปั๊บปั๊บอันนี้ปั๊บ storage อันนี้งาน storage ครับผมเอาแบบใหญ่เลยอันนี้ได้ปะ อันนี้2อัน เฮ้ย2อันเลยปะ นี่จะได้เก็บของได้แบบเยอะๆเฮ้ยอันนี้ไม่พออ่ะ อันนี้เหล็กไม่พอครับผมเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะต่อไปก่อนต่อไปก่อนครับผมปึ๊บนี่อ่ะ ต่อไปต่อไป นี่เฮ้ยไม่พอได้ไงเนี่ยเหล็กจะแยะ เห็นปะมันก็ไปเก็บมาบางส่วนก็จะมาทำการก่อสร้างยานของเราเพิ่มเติมนะฮะ storage ต้อง เอาอันใหญ่ไว้ก่อนเอาอันใหญ่ไว้ก่อนเอ้ยมันสร้างไม่ได้หรอวะเนี่ยนี่โอเคค่อยๆสร้างไปครับผมกดเร่งก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะได้สร้างได้เร็วขึ้นนะฮะจึ๊บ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 นี่อ่ะตอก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  โอเคแล้วก็ทำอันนี้ด้วยอ่ะนี่ไปเก็บพวกเศษเหล็กเศษอะไรก่อน ไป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 โอเคครับผมเดี๋ยวผมว่าผมจะขยับยานเข้าใกล้อีกนิดนึงนะฮะจะได้เก็บเศษเหล็กนะฮะเอ้ยไม่งั้นจะเพื่อนเรามันแย่งนะครับผมอ่ะปุ๊บเอ้ยฉันต้องการทั้งหมดเพื่อนเอ้ยขอฉันเถิดยานนายมันเท่เกินไปแล้วเอ้ยไม่ต้องแต่งก็ได้ นี่ปุ๊บเก็บเศษเหล็กมานี่แล้วมันก็จะมาใส่ที่ storage อันใหม่ของเรานะฮะแบบนี้นะฮะปุ๊บนี่แล้วก็ มี auto save ด้วยนะอุ้ยอันนี้โหนี่ทรัพยากรอย่างเยอะเลยเก็บมาหมดเฮ้ยนี่ก้อน อันนี้เป็นก้อนเตาปฏิกรณ์ไหมเนี่ยเอ้ยกระสุนปืนเป็นกระสุนปืนใหญ่ครับผมโอเคเฮ้ยผมว่าเราต้องไปซื้อเหล็กว่ะต้องไปซื้อเหล็กเพิ่มนะครับผมตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่อยู่ประมาณ 10,000 ใช่ไหมงั้นผมจะไปที่อาณานิคมก่อนนะครับผม นี่ไงอาณานิคมของเราปุ๊บ มาออกเดินทางไปที่อาณานิคมไปซื้อเหล็กนะครับผมโอ้โห ยานเราก็แบบเฮ้ยไม่สมดุลเอาซะเลยนะฮะเนื่องจากว่าเหล็กเราไม่พอกับการสร้างนะครับผมปุ๊บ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 นี่ต่อไปนะครับผมเราสามารถที่จะต่อยานให้เป็นยานลำใหญ่ได้เลยนะครับผมแล้วก็กลายเป็นยานสินค้านะฮะเอ้ยถ้าใครชอบค้าขายก็สามารถค้าขายได้ถ้าใครชอบปล้นชาวบ้านก็สามารถปล้นได้เหมือนกัน ชูว่าแป๊บ ไปเลยไปเลยปุ๊บ ไปที่อาณานิคมนะครับผมแล้วก็ส่งสัญญาณฮัลโหลฮัลโหลไอ้ฉันต้องการที่จะทำการค้าขาย เราจะซื้อดิซื้อเหล็กเพิ่มครับผมเอาเหล็กมา105เลยครับผม นี่แล้วก็จะมีพนักงานนะครับผมขนเหล็กมาให้เราจุ๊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  ขนมาขนมา เอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้นี่มันคือการขาย กดผิดไอ้บ้า เอาไหมเอาไหมเอาไหม โทรส่งสัญญาณใหม่มันคือการขาย ถ้าซื้อต้องอยู่ด้านหน้าหรือไปครับผมเดี๋ยวก่อนนะซื้อมา120ไอ้บ้าเอ้ยแล้วราคามันเท่ากันปะเนี่ยราคาขายกับราคาซื้อ อ่ะปึ๊บ เอามาคนเล็กมาคนเล็กมา คนเล็กมาจึ๊บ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  เฮ้ยเหมือนกับว่ามันจะไม่พอนะเนี่ย เหมือนกับมันจะไม่พอนะเนี่ยไอ้พอปะวะโอเค มาทำการต่อเติม storage ได้ไหมต่อได้แล้วครับ นี่ต่อ storage เพิ่มนะครับผมเป็นไงล่ะโอ้โหได้กระสุนมาเพียบเลยฮะ ปุ๊บเดี๋ยวผมจะทำเป็นในส่วนของทางเดินบริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นทางเชื่อมต่อนะฮะ นี่ปุ๊บต่อมาเฮ้ยอยากได้ห้องนอนใหม่ครับผมห้องนอนใหม่เหรอเดี๋ยวอ๋อนี่เรากดทำลายได้ครับผมอันนี้เรากดทำลายได้ ปุ๊บกดทำลายเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะทำเป็นห้องนอน ทำห้องนอนใหม่ครับผมเพิ่มเข้ามาอีก โชว์ โชว์แบบนี้ โอเค นี่ มาจัดการครับผม นี่เราสร้างห้องนอนใหม่นะครับผมเพราะผมต้องการในส่วนของลูกเรือของยานอวกาศของเราเพิ่มนะฮะแล้วก็เราอยากจะได้ในส่วนของเดี๋ยวก่อนนะผมอยากจะได้ในส่วนของที่เก็บแบตเตอรี่ครับผมไหนดูซิอันนี้ไงอันนี้เป็นที่เก็บก้อนแบตเตอรี่นะครับผมไว้ตรงนี้ได้ปะ ตรงนี้ได้ไหมได้อยู่ปะ อันนี้คือที่เก็บก้อนแบตเตอรี่ วางตรงนี้ได้ครับผมสังเกตให้ดีนะครับผมมันจะมีประตูอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคอันนี้ทั่วถึงนะน่าจะทั่วอยู่เฮ้ยผมว่าทำ เฮ้ยผมว่าผมทำอันนี้อีกก้อนหนึ่งดีกว่าว่ะนี่ฮะปุ๊บ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บก้อนพลังงานนะฮะเยี่ยมเลย ช่วยกันหน่อยทุกคน ว่าแป๊บแป๊บแป๊บเกมนี้เป็นเกมที่แบบเล่นสบายๆนะผมเล่นแล้วแบบเฮ้ยติดใจเลยว่ะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากเอามาเล่นให้ชมกันครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเล่นมากเลยนี่เห็นไหมเราสร้างในส่วนของห้องเก็บก้อนพลังงานนะครับผมเขาก็จะเอาก้อนพลังงานจากห้องปฏิกรณ์นะครับผมเอามาเก็บไว้ที่ตรงนี้เว้ยนี่โอเคฮะ ปั๊บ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 เรียบร้อยฮะตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ 7,000 ใช่ป่ะเดี๋ยวผมว่าผมจะจ้างลูกเรือเพิ่มนะฮะโอเคปุ๊บส่งสัญญาณก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ ขอซื้อลูกเรือหน่อยลูกเรือเอามาสัก4คนดีไหม1 2 3 4โอเคพอครับผมมารับสมัครลูกเรือโอเคครับผมเฮ้ย หรือว่าจะเอาให้เต็มอัตราเลยดีวะเอาให้เต็มอัตราเลยดีกว่ามะ เหลือเงินอยู่ 5,000 ส่งสัญญาณใหม่ เกมนี้ไม่ต้องกลัวครับผมใช้เงินอย่างเดียวครับผมไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องกินน้ำฮะ มา นี่ปั๊บ 1,500 ทำไมยิ่งซื้อมันยิ่งแพงเว้ยโอเคแค่นี้พอละผมว่าผมจะต่อในส่วนห้อง storage เพิ่มดีปะ งั้นผมลงทุนครับผมเพราะว่าผมจะเป็นสายฟาร์มครับผม ส่งสัญญาณเอ้ยขอติดต่อซื้อเหล็กอีกหน่อยเอาเหล็กมาอีกสัก เอามา2ก้อน ปึ๊บประมาณนี้แล้วกัน โชว์ นี่เอามาเอาเหล็กมาเหล็กมา ปึ๊บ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  ไปที่ storage เอาขนาดนี้เลยเราเป็นนักขนอยู่แล้วโอ้ยไม่พอเหล็กไม่พอฮะสงสัยต้องไปปล้นชาวบ้านซะแล้วสิโอ้โหโอเคครับผมปล้นก็ปล้น ไม่เป็นไร ออกผจญภัยต่อแล้วกันครับผมเหล็กไม่พอฮะ โอ้ตรงนี้เขาขนเหล็กกันแบบขี้แตกขี้แตกเลยโอ้ยานเขาเท่มากอะดูสิแค่ ทำไมของเรามันขี้กากจังวะโอเคครับผม มาออกเดินทางดีกว่า ปึ๊บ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  ปึ๊บ เดี๋ยวเราดูซิว่าเราจะไปทางไหนดีผมว่าผมจะไปดูตรงขอบตรงนี้นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมจะไปดูที่ชายขอบของจักรวาลหน่อยซิว่ามันจะมีอะไรให้เราฟาร์มบ้างนะครับผมชวบนี่เฮ้ยแต่ว่ายิ่งไปไกลยิ่งอันตรายนะครับผมเกมนี้จักรวาลมันช่างกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งนักเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อจุดฟาร์มแร่จุดฟาร์มแร่ จื๊บเดี๋ยวผมขอดูก่อน มีแร่อะไรบ้างวะ อันนี้น่าจะเป็น iron เอา iron ก่อนแล้วกัน โอเคฟาร์ม iron มานะครับผมแล้วก็ ปึ๊บ พนักงานไปจัด iron มาก้อนนี้ฉันขอละกันนะเพื่อน นี่ครับผมส่งพนักงานไปฟาร์ม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต้องระวังให้ดีนะครับผมอาจจะมีพวกขาแจมก็เป็นได้นะ นี่กดเร่งความเร็วนิดนึงครับผมจะได้ฟาร์มเร็วๆมากขึ้น ปั๊บนี่โอ้นี่ครับผมดูมันขุดเป็นรูเลยฮะ นี่ฮะเอ้ยผมชอบดูเวลาอุ้ยฟาร์มโคตรเร็วเลย iron นี่มันผมว่ามันน่าจะไปหลอมได้นะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะไปหลอมได้ไงเรื่องของเรื่องผมต้องเอาไอ้เหล็กดิบเนี่ยเอาไปขายก่อนแล้วก็ไปซื้อเป็นเหล็กธรรมดามานะฮะ โอเค ปึ๊บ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  นี่ฟาร์มมา โอเคโอเค ปึ๊บ นี่ ลูกเรือ13คนนะครับผมตอนนี้ โอเคเรียบร้อยครับผมเต็มอัตรา ไปเดี๋ยวเราเอา iron ไปขายกันดีกว่า ปึ๊บกลับไปที่อาณานิคมนะฮะ อัดปิ้ว เป็นไงล่ะโอ้โหสบายๆครับผมเกมนี้ <laughs> เล่นแล้วเพลินดี ใช่ไหมกลับไปที่อาณานิคมลดความเร็วนิดนึงฮะ ส่งสัญญาณหาอาณานิคมก่อนฮัลโหล test ฮัลโหล test มาผมเอาเหล็กมาขายครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไหนดูซิก้อนเหล็กที่เราฟาร์มมาได้เมื่อกี้นี้ ขายทั้งหมดเลยโอ้ กด trade เลยครับผมปึ๊บ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมีคนขนเหล็กไปแล้วครับผม ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยเรามีกระสุนปืนเพียบเลยเฮ้ยไอ้กระสุนปืนนี่เรายังไม่ได้ใช้นะครับผมเพราะว่าเราขายทิ้งดีกว่ามั้ย พวกกระสุนปืนใหญ่ครับผมเพราะว่าปืนของเราตอนนี้นะครับผมมันเป็นปืนเลเซอร์เว้ยที่มันจะต้องใช้ในส่วนของก้อนพลังงานเตาปฏิกรณ์อย่างเดียวนะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กระสุนปืนใหญ่เพราะฉะนั้นผมว่าจะขายทิ้งว่ะคือต่อไปกระสุนปืนใหญ่พวกนี้นะครับผมมันก็มีความจำเป็นเหมือนกันนะแต่ว่ามันอยู่ที่ชนิดของปืนเว้ยแต่ตอนนี้เราใช้ปืนเลเซอร์ครับผมกระสุนปืนไม่จำเป็นต้องใช้เพราะฉะนั้นผมจะขายทิ้งฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ผมขอขายกระสุนปืนดีกว่าเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะนี่ขายทิ้งให้หมดเลยปึ๊บ นี่ ขายทิ้งเลยไหนมีอะไรต้องขายทิ้งมาวะอันนี้เก็บเอาไว้ก่อนนะครับผม hyper core โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้อะไรเฮ้ยไอ้ก้อนนี้ก้อนยูเรเนียมก็ผมนี่เก็บเอาไว้ก่อนเลย ซัลเฟอร์เราไม่มี เอ้ยขายทิ้งให้หมดดีกว่าว่าเอาเงินมาสร้างยานก่อนดีกว่าว่า ปั๊บ นี่โอเค อันนี้ก้อนพลังงานนะครับผมอ่ะเก็บไปอ่ะขายทิ้งให้หมดฮะ โอเคจะได้โล่งๆครับผมผมจะซื้อเหล็กเอามาต่อยานไว้คือตอนนี้ผมอยากได้ห้อง storage อีกสัก2อันนะครับผมโอเคกดสร้างยานเพิ่มเติมปั๊บนี่ ห้อง storage จัดไปอีก2ไปไม่พออีกแล้วปาโถ มาซื้อสิครับผมไม่พอก็ซื้อสิฮะรออะไรอยู่ส่งสัญญาณฮัลโหลฮัลโหลขอซื้อเหล็กหน่อยอ่ะปั๊บไหนดูซิเอาก้อนเหล็กมานี่ไงก้อนยูเรเนียมโอ้โหตั้ง 1K อ่ะจัดไปครับผมปึ๊บ เอาเหล็กก่อนเอาเหล็กก่อนครับผมตอนนี้ นี่ไงเรามีอยู่1ก้อนนะฮะ ไอ้ก้อนพวกนี้สามารถที่จะมาสร้างเป็นเตาปฏิกรณ์ได้เว้ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะ ก็ทำการสร้าง ปึ๊บ นี่ห้องเพิ่มเติมอีกห้องหนึ่งโอเค นี่ยานเราจะกลายเป็นยานสินค้านะครับผม <laughs> ไม่เน้นรบนะครับผมเน้นฟาร์มต่อเติมอ่ะกดเร่งหน่อยครับผมช้าไปละ อ่ะ โอเคจะรีบออกเดินทางไปฟาร์มของ ปุ๊บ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  โอเคเรียบร้อยแล้วก็กดลดความเร็วได้นะฮะเกมนี้ อ่ะ ไปออกเดินทางกันดีกว่าพวกเราครบไหม เช็คสภาพยานก่อนนะครับผมคือก่อนออกเดินทางนะครับผมเราต้องเช็คสภาพยานให้ดีก่อนนะครับผมว่าประตูอะไรเนี่ยมันครบสมบูรณ์หรือเปล่านะครับผมคือเกมนี้ถ้าหากว่าเราสร้างยานผิดพลาดนะครับผมเราอาจจะพลังงานหมดกลางอวกาศก็เป็นได้นะครับผมแล้วก็จะทำให้เราตายเคว้งคว้างท่ามกลางอวกาศนะครับผมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเกมนี้มันมี save หรือเปล่า อุ้ยมี save เกมด้วยครับผมดีมากเลย <laughs> ว่าเราก็ save ก่อนเลยครับผมโชว์แมป เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมในเกมแนวนี้เราอาจจะโดนสลัดอวกาศนะครับผมดักปล้นก็เป็นได้โอเค เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มของ เมื่อกี้เราไปเก็บแร่ตรงไหนวะน่าจะตรงนี้ปะชายขอบ เฮ้ยเราว่าจะไปปล้นชาวบ้านดิ ถ้าเราไปปล้นชาวบ้านปุ๊บเราก็จะได้ในส่วนของแร่ยูเรเนียมมานะเว้ย แล้วยูเรเนียมนี่ก้อนละพันเลยนะฮะเอ๊ไหนดูจักรวาลแห่งนี้สิมันช่างกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งนัก ผมว่าผมจะลองลาดตระเวนไปเรื่อยๆแล้วกัน ปึ๊บไป นี่ปิ้วกดเร่งความเร็วนิดนึงปั๊บออกล่าดีกว่าออกล่าดีกว่า ไหนดูซิ มีใครแบบแปลกหน้าบ้างแถวนี้ ปิ้ว เฮ้ยแถวนี้ผมจำได้ผมมาฟาร์มแร่ปะวะอันนี้ไงนี่ไง เดี๋ยวเราฟาร์มแร่ก่อนแล้วกัน นี่ครับผมขุดเลยฮะ มายังมาแล้วมาแล้วนี่เอาให้หมดเอาให้หมดปึ๊บ นี่ ฟาร์มเลยกดเร่งความเร็วนิดนึงครับผมปุ๊บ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  แล้วก็ระวังนะครับผมจะมีคนมาตุยหลังเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือสัญลักษณ์อะไรครับผมสีแดงๆเฮ้ย ไหนดูซิ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคครับผมแร่เต็มลำแล้วแล้วก็ทำการเติมพลังงานให้เรียบร้อยมาแล้วเราจะเอาแร่ไปขายนะฮะ ใช่ไหมมา เอาแร่กลับไปที่อาณานิคมนะครับผมไปฮะกดเร่งความเร็วปรื๊ด นี่จู้สบายสบายจอดเทียบนะฮะส่งสัญญาณฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยผมเอาแร่มาขาย ปุ๊บไหนดูซิ แร่เหล็ก แร่เหล็กแร่เหล็กนี่ไงแร่เหล็กขายทั้งหมดครับผมปุ๊บเอาไปเลยมีพนักงานเอาไปขายแล้วปุ๊บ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  โอ้โหกำไร กำไรครับผมพุ่งพรวดพุ่งพรวด มาเด มาเดโซเลตเราใหญ่ครับผมบอกเลยว่ายานของเรานะผมเน้นทำการค้าอย่างเดียวก็ผมร่ำรวยร่ำรวย <laughs> โอเคเริ่ม โอเคลูกเรือของเรานะครับผมกลับสู่ยานไปที่เรียบร้อยนะฮะ ก่อนออกเดินทางนะผมต้องเช็คลูกเรือด้วยนะครับผมว่าอยู่กันครบหรือเปล่า14นายนะครับผมถ้าหากว่าเราลืมลูกเรือนะครับผมลูกเรือก็จะขาดออกซิเจนตายกลางอากาศนะครับผมให้ตายเถอะช่างเป็นเรื่องที่น่าอนาถยิ่งนักเราไปปล้นชาวบ้านดีกว่าครับผมแล้วก็ไปขโมยพวกแร่ยูเรเนียมมานะครับผมเอามาขายครับผมเพราะว่ามันก้อนละพันเลยนะโคตรแพงนะฮะโอเคผมเราจะเดินทางไปที่ ตรงแถวนี้ดูดิเฮ้ยดาวสีแดงนี่มันอันตรายหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจ ไปไปไปครับผมกดเร่งความเร็วนิดนึงปึ๊บ ไปไปไปใช่ไหมอันนี้พวกเรา ปึ๊บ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 ออกเดินทางท่ามกลางโอกาสอันไกลโพ้นนะครับผม แม่ตอนแรกก็กะจะเป็นยานสินค้าธรรมดาธรรมดานะครับผมอุ้ยนี่ไงนี่ไงเอ้ยเหยื่อ ไปสิครับผม รุย ฉันต้องการแร่ยูเรเนียมของแก เอาละครับเอาละครับ ยิงกันครับ มาเด้เอาเด้ เรากดเล็งครับผมเอ้ยทำลายปืนใหญ่มาก่อนโอเคจะไหวไหมเนี่ยโอ้ยโล่เราจะแตกแล้วโล่เราจะแตกแล้ว ต้องทำลายปืนใหญ่มาก่อนครับผมตรงนี้ ปืนใหญ่มันแรงมาก เอ้ยจะปืนไหมปืนไหมโอเคแล้วปืนเล็กปืนเล็ก โหแล้วห้องบังคับการมันอยู่ด้านหลังอ่ะโคตรขี้โกงอ่ะ ไอ้บ้าเอ้า <laughs> ห้องบังคับการผมพัง โอ้พระเจ้าเอ้ยเราสร้างตอนนี้ได้หรือเปล่าวะเอ้ยตายเถอะยานเราพังแล้ว ช่วยด้วยเอ้ย โอ้เตาปฏิกรณ์พังแค่ <laughs> หมดเลยครับโอ้โหแม่ ไม่หมูซะแล้วนะครับผมเกมนี้ ว่าจะเล่นแบบชิวๆนะครับผม คือถ้าเตาปฏิกรณ์พังเมื่อไหร่คือยานแบบระเบิดทั้งลำเลยนะครับผมตายหายกลำเฮ้ยถือว่าเกมนี้มันมากเลยนะผมชอบนะ โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้หรือว่าอยากให้ผมเล่นต่อยังไงนะครับผมยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย